ดูอะไรอยู่นะกาย
อ๋อดูแบบหลังคาเลื่อนโพลีนะพอดีจะปรับปรุง rooftop ที่ร้านให้เปิดหลังคาได้เวลากลางคืน จะได้โปร่งๆลูกค้าก็สามารถดูวิวท้องฟ้าได้ด้วย
แจ่มอะแล้วให้ที่ไหนทำแบบให้ล่ะ
ก็บริษัท Mechanic Home เข้ามาวัดหน้างาน และทำแบบ 3D ให้ดู ว่าเข้ากับร้านเราหรือเปล่า ก่อนจะเริ่มทำนะ โดยเราแจ้งทางบริษัทได้เลย ว่าเราอยากได้แบบไหน ทางบริษัทก็สามารถทำแบบได้ตามที่เราต้องการเลย และยังมีทั้งระบบมือหมุน และระบบไฟฟ้า ให้เราเลือกได้อีกด้วยนะ ทางเราก็เลือกทำได้ตามงบประมาณของเราเลย หรือถ้าเราไม่รู้จะทำรูปแบบไหน ก็ให้ทางบริษัทเขาออกแบบให้เราเลยก็ได้เหมือนกัน เราก็แค่รอดูแบบสำเร็จที่ทางบริษัทเขาทำ 3D มาให้ถ้าถูกใจก็ให้ทางบริษัทเขาผลิต และติดตั้งได้เลยง่ายดายไม่ต้องยุ่งยาก
ดีอะแบบนี้ก็ได้ตามที่เราต้องการเลย เราขอเบอร์ติดต่อไว้ด้วยสิ อยากทำบ้างอะ
จัดไป